สวัสดีครับ ปัญหาน้ำมันในลาวตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งราคาน้ำมันที่แพง ทั้งการหาที่เติมน้ำมันเองก็ลำบากพอสมควร ถึงแม้ว่าบางปั๊มจะมีน้ำมันขายให้ แต่ก็ต้องเข้าแถวรอเติมน้ำมันกันยาวเหยียด ด้วยสาเหตุนี้เองก็ทำให้คนลาวบางกลุ่มบางคนที่พอจะมีความสามารถในการขับรถข้ามมาจากฝั่งลาวแล้วก็มาเติมน้ำมันที่ไทย ซึ่งข้อดีของการขับรถมาเติมน้ำมันที่ไทยก็จะมีทั้งราคาของน้ำมันที่ไทยถูกกว่าในประเทศลาว โดยน้ำมันเบนซินธรรมดาที่ประเทศไทย ราคาจะอยู่ที่ลิตรละประมาณ สี่สิบสี่ บาท ส่วนในที่ลาวตอนนี้ราคาประมาณ ห้าสิบ บาท ข้อดีอย่างที่สองก็คือไม่ต้องไปรอคิวนาน กับเรื่องที่มีรถลาวขับมาเติมน้ำมันอยู่ที่ฝั่งไทยนี้ ก็จะเป็นข่าวที่สำนักข่าวทางฝั่งไทยไม่ว่าจะเป็นทั้งโทรทัศน์ หรือว่าหนังสือพิมพ์ได้ลงข่าวกันว่าคนลาวแห่มาเติมน้ำมันที่ไทย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ เพราะว่าคนลาวปกติก็จะมีบางคนที่ข้ามมายังฝั่งไทยเพื่อที่จะซื้อของหรือว่ามาท่องเที่ยว เวลาจะเดินทางกลับลาวก็จะถือโอกาสนี้เติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วก็กลับไปที่ลาวด้วยเลย ส่วนการที่ว่าจะเจาะจงเดินทางมาเติมน้ำมันโดยเฉพาะนั้นก็คงจะไม่มีใครทำครับ เพราะว่าเมื่อบวกค่าเดินทางผ่านแดนแล้ว การเดินทางมาเติมน้ำมันโดยเฉพาะนั้นมันจะไม่คุ้มค่าครับ ซึ่งจากข่าวที่มีรถลาวขับมาเติมน้ำมันอยู่ที่ประเทศไทยกันมากขึ้นเอง เราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวลาวกันดูครับ พวกเขาจะมีมุมมองความคิดเห็นกันยังไงบ้าง โดยที่ความคิดเห็นแรกได้มากล่าวเอาไว้ว่า ดีแล้วลดความแออัดในลาวและการขาดแคลนน้ำมัน ความคิดเห็นต่อมาครับ เขาไปเล่นไปเที่ยว แล้วรถก็ต้องเติมน้ำมัน ไม่ใช่ว่าตั้งใจไปเติมน้ำมัน จากนั้นก็เป็นความคิดเห็นต่อมาครับ ไถได้ทางขึ้นทางล่อง ซื้อของกินของใช้เขาด้วย อยู่เฉยๆก็วิ่งมาหาไปมากเท่าไหร่ ยิ่งจะดีใจ เศรษฐกิจไทยจะได้โตวันโตคืน ขอบใจมากๆ ชาวลาว ชวนกันมาเยอะๆนะ ความคิดเห็นต่อมาครับ ช่วยไม่ได้ ไม่รู้จะโทษใคร ความพอใจของใครของมัน ความเห็นต่อมาครับ ก็คิดเอาเองเถอะว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร ถ้าคุมไม่ได้คนในประเทศก็จะไม่เหลือแล้ว แล้วก็เป็นความคิดเห็นต่อมาครับ อยากไปเติมอยู่ที่ไหนมันก็เป็นเรื่องของเขา เขามีเงินเขาพอใจจะไปเติมที่ไหน มันก็เป็นเรื่องของเขา เขาขี้เกียจรอคิว ติกันได้ตลอด แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ อย่าไปยุ่งกับเขา เงินของเขา ความคิดเห็นต่อมาครับ ตรงไหนที่มันถูกก็ไปเติมสิ ตรงไหนที่มันแพงก็ไม่ต้องเติม ความคิดเห็นต่อมาครับ สะดวกแบบไหนก็เชิญเลย ต่อมาครับ แล้วแต่ความสะดวกดีกว่าอยู่ประเทศลาว ปั๊มส่วนใหญ่เป็นปั๊มร้าง น่าสงสาร นับถอยหลังประเทศชาติล้มละลาย ส่วนความคิดเห็นต่อมานี้ได้มาบอกเอาไว้ว่า ถ้าฉันอยู่ใกล้ๆ ฉันก็จะไปเหมือนกับเขา รู้ไหมว่าเสียเวลาเกือบครึ่งวันกับการที่ต้องไปรอเติมน้ำมัน ความคิดเห็นต่อมาครับ เติมน้ำมันเต็มถังแล้วซื้อของกินของใช้มาไว้สัก สิบห้า วัน ไปจนถึงหนึ่งเดือน แล้วก็ค่อยไปใหม่ แล้วก็เป็นความคิดเห็นต่อมาครับ รถฉันได้จอดไว้แล้วตอนนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับ หาเติมน้ำมันเหมือนกับว่าหาขอทานเลยตอนนี้ แล้วก็เป็นความคิดเห็นต่อมาครับ ก็ไม่ได้ถือโอกาสไปเล่นหรอก ตั้งใจไปเติมนั่นแหละ เพราะว่าบ้านเราไม่มีเหมือนเขา แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ถ้าฉันไปได้ ฉันก็จะไปเหมือนกับเขา จากนั้นก็เป็นความคิดเห็นต่อมาครับ มันก็ไม่ผิดนะที่จะไปเติมอยู่ที่นู่น ความคิดเห็นต่อมาครับ ดีแล้วพากันไปเติมที่นู่น เพราะว่าอยู่ที่ลาวจะตายแล้วเพราะว่าแพงทุกอย่าง ความเห็นต่อมาครับ พอมาถึงลาว บางคนก็ดูดออกใส่ขวด ขายกำไรโคตรดีเลย ความคิดเห็นต่อมาครับ ใกล้จะได้หยุดไปทำงานแล้ว น้ำมันขึ้นตลอดแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับ งงกับประเทศตัวเอง ต่อมาครับ เพื่อเอาตัวรอด แล้วความคิดเห็นต่อมานี้ก็ได้มาบอกว่า ไปซื้อน้ำมันและน้ำดื่มที่ราคาถูกกว่าบ้านเรามาก จากนั้นก็เป็นความคิดเห็นต่อมาครับ หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องมีความคิดเห็นยังไงกับปัญหานี้ แทนที่เงินจะเข้ามาในประเทศ สร้างงานสร้างรายได้ให้คนภายในประเทศ กลับตรงกันข้าม เงินยิ่งรั่วไหลออกนอกประเทศ เช่นน้ำมันก็ไปซื้ออยู่บ้านเขาและสินค้าอื่นๆ หรือเราสังเกตง่ายๆ ทุกวันนี้ดูแต่ละด่านลาวไทย ยังไม่นับด่านที่ติดกับประเทศอื่นว่ารถคนลาวมากกว่ารถคนที่ออกประเทศไปซื้อเครื่องใช้ต่างๆ แต่รถคนไทยเข้ามาบ้านเรากลับน้อยกว่ารถคนลาวเรา ฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าเงินเราออกนอกประเทศมากกว่าเงินเข้าประเทศ จากนั้นก็เป็นความคิดเห็นต่อมาครับ ความลำบากแต่ละวันก็คือการไปหาเติมน้ำมัน และก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ก็น่าเติมอยู่หรอก น้ำมันบ้านเขาถูกลิตรละสี่สิบกว่าบาท บ้านเราลิตรละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท แถมไปเติมที่ไหนก็ไม่มี จากนั้นก็เป็นความคิดเห็นต่อมาครับ สุดท้ายก็ไม่พ้นเขา ไม่อายบ้างหรือที่บอกให้เขามาขอโทษ หาว่าเขาดูถูกประเทศตัวเองว่าอย่างนั้น พากันรีบไปดูโพสต์อันนั้นบ้าง มีใครที่ไปด่าเขาไว้ ความคิดเห็นต่อมาครับ ลาวเรากลับมาอยู่ในยุคเอาควายไถนาเลี้ยงชีพอีกแล้ว น้ำมันแพง แก้ไขไม่ตก ความคิดเห็นต่อมาครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละต่อไปนะ ความเห็นต่อมาครับ ไปเติมแล้วมันเป็นอะไร ไม่เข้าใจ ความคิดเห็นต่อมาครับ เงินอยู่ในถุงของท่าน จะซื้ออยู่ที่ไหนมันก็เป็นเงินของท่าน ทุกอย่างมีทางออกอยู่เสมอแหละ ความคิดเห็นต่อมาครับ รู้ๆอยู่บ้านเรา แพงแล้วยังหาเติมยากอีก หาเติมน้ำมันเหมือนกับหาควายอยู่ทุ่งนา แล้วก็เป็นความคิดเห็นต่อมาครับ อะไรที่จะเอาตัวรอดก็ทำไปเถอะ ทุกวันนี้ถ้ารอให้รัฐบาลออกมาแก้ไขมันก็คงจะยาก แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ก็อยู่บ้านเรามันแย่งกันเติม บ้านเขาบริหารเร็ว คิดเร็วทำเร็ว บ้านเขา บ้านตัวเองมีแต่พูดแล้วก็พูด บ้านเมืองจะเจริญ มันต้องแบบนั้น ไม่ใช่บอกให้ประหยัดแล้วก็ประหยัด แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ มันก็เพราะว่าประเทศตัวเองไม่มีน้ำมันพอให้เขาเติมนั่นสิ แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ เติมอยู่ที่บ้านเรามันยากเกินไป ปัญหานี้ยิ่งจะหนักขึ้นไปอีก มีแค่ทฤษฎีปากเปล่า ครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวที่นำเสนอกันในวันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ